เอาเท่าไหร่ดี สองแล้วกัน สอง เค เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ อันนี้คือคูณ แบบนี้คือ สอง คูณอยู่กับ เค สอง คูณกับตัวแปร บางคนสงสัย เอ้าครู ครูเอาตัวแปรไปเรื่อยเลย ไหนเดี๋ยว a เดี๋ยว x เดี๋ยว k ตัวแปรเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ตัวที่ไม่ทราบค่า ตัวแปรคือสิ่งที่เรายังไม่รู้ คือสิ่งที่เราต้องการหานะคะ วิธีทำ สอง เค เท่ากับ ยี่สิบ อันนี้คูณอยู่นะ ตรงนี้คือคูณนะคะ ตรงนี้คือ สอง คูณกับ k นะคะ สอง คูณกับ k เราก็จะได้ ถ้ามันคูณมันจะคู่กับหารนะคะ เราก็นำ นำตัวมันเองนี่แหละ กำจัดตัวมันเนี่ย กำจัด สอง ก็นำสอง มาหาร ทั้งสองข้าง แบบนี้คืออย่างง่ายที่สุดแล้วนะคะ ในโจทย์แทบจะไม่มีนะคะ นำสองมาหารทั้งสองข้าง เราก็จะได้ สอง เค เท่ากับ ยี่สิบ หารยังไง หารก็คือเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนนั่นเองนะคะ ถ้าในระดับม.หนึ่ง ละ หารก็คือเขียนในรูปเศษส่วนแบบนี้ เขียนแบบนี้นะคะ ตัดทอนค่ะ สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง หนึ่ง เป็นสอง โอเคไหม สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง อะไร ยี่สิบ สอง สิบ เป็นยี่สิบ เราก็จะได้ค่า k เท่ากับ สิบ นะคะ เราจะได้ k เท่ากับ สิบ ทันไหม งงไหม งงไหมคะ คูณ คูณจะคู่กับหาร เห็นไหม อันนี้มันคูณอยู่ ถ้าคูณอยู่มันจะคู่กับหาร เอาตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบนะคะ ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบแทน แทน k เท่ากับ สิบ ในสมการนะคะ ในสมการ นักเรียนแทนลงไป ในสมการสมการไหนคือสมการ สอง เค เท่ากับ ยี่สิบ ตรงไหนที่เป็น k แทนด้วย สิบ นะคะ ตรงไหนที่เป็น k แทนด้วย สิบ ตรงเนี้ย สิบ เนี่ย k เป็น สิบ นะคะ สองคูณสิบ เป็นเท่าไหร่อ่ะ สองคูณสิบ เป็น ยี่สิบ ตรงนี้ก็คือสมการเป็นจริงนะคะ สมการเป็น จริงนะคะ สมการเป็นจริง เราก็ตอบดังนั้นได้คำตอบแล้ว ถ้าแทนค่าแล้วสมการเป็นจริงแสดงว่าคำตอบที่เราได้นะมันถูกต้องนะคะ ดังนั้น คำตอบของ สมการ คือ สิบ นะคะ โอเคไหมพอได้ไหมคะ แบบนี้คือคูณนะคะ เห็นไหมถ้าเราคูณสองคูณเนี่ย เห็นไหมสองคูณ ตรงนี้คือคูณนะคะสองคูณ เราก็นำสองมาหารทั้งสองข้างเนี่ย ครูเขียนด้วยปากกาสีแดงสองหารทั้งสองข้าง ตัดทอนได้ตัดนะคะ แล้วก็ตรวจสอบคำตอบ ตรวจคำตอบ เราแทน k k ที่เราได้คือสิบ ตรงไหนที่เป็น k แทนด้วยสิบ ก็สองคูณสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ เท่ากับยี่สิบ เป็นสมการเป็นจริงนะคะ ดังนั้นคำตอบของสมการคือสิบ โอเคนะ ต่อไปที่เป็นหารบ้างอะในกรณีที่เป็นการหารบ้าง ในการแก้สมการที่อยู่ในรูปของการหาร ข้อที่สี่ ครูให้เป็น a แล้วกัน a ส่วนห้า เท่ากับ สามสิบ นะคะ a ส่วนห้าเท่ากับสามสิบ a ส่วนห้าหรือจะเขียนอยู่ในรูปของ a แบบนี้ก็ได้นะคะ a ตั้งหารห้าแบบนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่ถ้าในระดับม .หนึ่ง จะไม่เขียนหารแบบนี้ละ เขียนในรูปของเศษส่วนนะคะ เราก็จะได้ a ส่วนห้า เท่ากับสามสิบ ห้าตัวเนี้ยมันหารอยู่ ถ้ามันหารเราก็นำ นำห้านี่แหละมากำจัดห้านำห้ามาคูณนะคะ นำห้ามาคูณทั้งสองข้าง นำห้ามาคูณทั้งสองข้าง ทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองข้างยังไง อ่ะดู อันนี้ a ส่วนห้าเท่ากับสามสิบ คูณทั้งสองข้าง ก็คูณทั้งทางซ้ายห้าคูณนะคะ แล้วคูณทั้งทางขวาแบบนี้ ทันไหม งงไหมคะ ห้าตัวนี้มีส่วนเป็นหนึ่งนะ มีส่วนเป็นหนึ่งตัดทอนได้ค่ะ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า หนึ่งเป็นห้านะคะ โอเคนะ ด้านซ้าย ด้านซ้ายก็จะเหลือ a เหลือแค่ตัวแปรนะคะ เพราะ a คูณหนึ่งได้ a นะคะ ได้ a สาม ห้า สิบห้า นะคะ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรวจคำตอบ ต่อไปตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบก็คือเราก็แทน a ด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ แทน a ด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ ในสมการ ในสมการที่นี้คือในสมการโจทย์นะคะ เราก็แทนสมการคือ a ส่วนห้า เท่ากับ สามสิบ ค่า a เราคือหนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงไหนที่เป็น a แทนด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนห้า อืม เดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เดี๋ยวครูเขียนให้ดีๆหน่อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนห้า เท่ากับสามสิบ ตัดทอนค่ะ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สาม สิบห้า เราก็จะได้เป็น สามสิบ เท่ากับ สามสิบ สมการเป็นจริงนะคะ สามสิบ เท่ากับ สามสิบ อันนี้นะคะ สมการเป็นจริง สมการเป็นจริงนะคะ สมการเป็นจริง เราก็ตอบ ตอบดังนั้น ดังนั้น คำตอบของสมการ คำตอบของสมการ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ครูครูใช้ปากกาสีแดงคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคไหม พอได้ไหมคะ พอได้ไหม สงสัยตรงไหนไหม นักเรียนเคยเรียนแบบนี้มาบ้างหรือยัง สงสัยไหม อันนี้หาร หารนำมาคูณ เห็นไหม ข้อสี่หารนำมาคูณ ส่วนข้อที่สาม ถ้าคูณนำมาหาร ข้อที่สองลบ หาตัวมาบวก คือตัวมันเอง กำจัดตัวมันเองนะคะ ต่อไปถ้าเป็นบวกก็สิบสอง ก็นำสิบสองมาลบทางซ้าย ลบทางขวา อันนี้คือในกรณีที่การหาคำตอบของสมการ วิธีการหาคำตอบของสมการ แล้วการเช็คคำตอบเพื่อการการตรวจคำตอบว่ามันถูกไหมนะคะ พอได้ไหม โอเคหรือเปล่า